เพราะงั้น DHA กับเด็กเนี่ยมันเกี่ยวกับการพัฒนาสมอง แต่ถ้ากับกุ้งก็คือเรื่องการลอกคราบและอัตรารอดในช่วงเดือนแรก เราใส่เข้ามา ระหว่างใส่กับไม่ใส่เนี่ยเราเปรียบเทียบคือก่อนใส่เนี่ยอัตรารอดมันแกว่งอยู่ที่ประมาณ 75-80 เราเติมตัวนี้เข้าไปในอาหารเนี่ยมันถึง 97-99% เพราะงั้นมันตอบโจทย์
อันนี้เป็นสารเคมีทำไมผมถึงบอกว่าสารเคมีสองตัวนี้มันเหมาะสมในการฆ่ากลุ่มเชื้อราโปรโตซัว ไม่มีสารเคมีตัวใดตัวหนึ่งที่จะออกฤทธิ์ได้รุนแรงขนาดนั้นฟอร์มาลีนกับด่างทับทิมในห้องขนาดนี้ใช้แค่100กรัมหรือ200กรัมเนี่ย คนยังอยู่ไม่ได้เลยครับเชื้อรา
นะครับส่วนกุ้งขาวที่เลี้ยง ท่านใดที่เลี้ยงผ่านคำว่าเป็นขี้ขาวมาแล้ว กุ้งก็จะไม่ค่อยโตหรือมีโรคอื่นแทรกซ้อนที่ว่าเป็น IMH นะครับ ก็แทรกซ้อนเข้ามาทำให้อุตสาหกรรมกุ้งขาวแทบจะไม่มีไซส์ใหญ่ในอุตสาหกรรมเลย วันนี้ผู้ซื้อ คือห้องเย็นทั้งหมดนะครับเป็นผู้กำหนดสเปคสินค้าทั้งหมดไม่ใช่เรานะ สังเกตไหมครับปีนี้ กุ้งที่มีแผลแทบจะราคาตกต่ำมาก แล้วต้องการหน้าไซส์ใหญ่ทั้งหมดเลยแต่ผมถามว่าคุณจะไปไซส์20กว่าตัว30ตัวต้องผ่านวิกฤตอะไร ขี้ขาว
ผมชื่อน้องสรรพคุณครับ เลี้ยงกุ้งอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี อำเภอแหลมสิงห์ อยู่ตำบลหนองชิมครับ โอ้ผมใช้มาแบบเป็น10 ปีแล้วครับ ไม่เป็นฝุ่นนะครับเม็ดดีอะไรเงี้ยครับก็ค่า AFC ดีครับครับดีครับผมใช้มาประจำครับ โอเคครับดีมากครับให้ความรู้แล้วก็เกษตรกรก็ได้รับความรู้ดีครับ
ครับผมนายสวัสดิ์ภูคณะครับอำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีครับ แต่ผมชอบสปีกนะผมใช้สปีกนะ ครั้งแรกผมเลี้ยงมาของสปีกมานี่มาตั้งเป็น10 กว่าปีแล้วนะของไทยรักเนี่ย สปีกครั้งแรกของ ไทยรักนะอาหารเปิดมามันจะออกกลิ่นปลาปน กลิ่นออกดีมันจะออกเม็ดดำๆหน่อยนะเบอร์4เนี่ย รู้สึกภูมิใจและดีใจฮะได้ความรู้เกี่ยวกันประมงในการเลี้ยงกุ้งหลายๆอย่างครับเรื่องระบบการของกุ้งขาวกับกุ้งดำมันก็ แตกต่างกันยังไงฮะแล้วก็เรื่องขี้ขาวเรื่องอะไรอะไรอีกหลายอย่าง